ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ผมบอกเลย กิจกรรมเนี้ยโคตรเสียบุคลิกลิกลิก ร้อย นี่ไง
ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ใบ คนละต้นไง คนละต้นไง คนละต้นไง
ผิดต้น
มีต้น
สมมุติผมไม่ไหว ผมปล่อยมือได้เลย จากตรงนี้ไปโผล่อีกทีพัทยา ไป ว่าตลอดสายเนี่ยเต็มไปด้วยบัวที่ประชาชนเนี่ยเขาโยนขึ้นมาบัวมาแบบ
เรือซ้ายขวานะครับขอ ขยับด้วยนะครับเรือโยนถวายองค์หลวงพ่อโตจะได้ร้อยล้านพันล้าน
ทุกสารทิศ
อายุวันโนสุขังพลังสตังเยอะๆร่ำรวยตลอดปีโชคเทวาสเปยาขาปรยโมหาปุญโญมหาราโภพวันตุเม นิเตปะหัวติพุทธังมาอุณโมพุทธายวิรัตโยโกนยังอุสาวิตาสีลิเท
ปี จัดมาแปดสิบกว่าปี
จากหน้าชาในเขตสาธุโมทนาเอาโยนไปแล้ว
คนหาเรื่อง